สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel madman คนบ้าหนัง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Midnight Meat Train หนังจากปี 2008 เรื่องราวของลีออนช่างถ่ายภาพอิสระตกอับ ที่ดันเอาตัวเองเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมในรถไฟใต้ดิน นั่นทำให้เขาตัดสินใจสืบหาเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเองจนมันนำพาให้เขาไปเจอกับเหตุการณ์สุดสยองขวัญ และการสูญเสียที่จะทำให้เขาไม่มีวันลืม เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไร รับชมได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ เริ่มเรื่องมาที่สถานีรถไฟแห่งนี้ครับ นี่เป็นเวลาประมาณตี 2กว่าๆที่โล้นคนนี้เนี่ย แกก็เผลอหลับไปพักนึงอะนะ ตื่นมาก็งงว่า ตอนนี้ตัวเองอยู่ที่สถานีไหนแล้วก็ไม่รู้ พี่แกเห็นว่าในรถไฟมันเงียบแปลกๆครับ แกก็เลยเดินไปดูที่โบกี้อื่นๆ จนพี่แกไปเหยียบเข้ากับเลือดที่กองอยู่เต็มพื้น จากนั้นก็มีเสียงเหมือนคนกำลังทุบอะไรสักอย่าง ดังออกมาจากโบกี้ข้างๆ พอเดินไปดูเท่านั้นแหละครับ เขาก็ได้พบกับฆาตกรโรคจิตคนหนึ่งที่กำลังใช้ที่ทุบเนื้อเนี่ย ไล่ทุบคนจนตายหมดทุกโบกี้ หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ไอ้หนุ่มหน้าหล่อคนนี้ครับ เขามีชื่อว่าลีออน ลีออนทำงานเป็นช่างถ่ายภาพอิสระ แต่ว่าตอนนี้งานของเขาก็ขายไม่ค่อยได้อะนะ ลีออนอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์กับแฟนสาวคนหนึ่งครับ เธอมีชื่อว่ามายา ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อนข้างปกติดีครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ลีออนก็จะบ้างานซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเขากำลังจะได้เอาผลงานไปโชว์ในแกลเลอรี่ชื่อดัง โดยเขาได้รับการแนะนำมาจากเจอกิส ไอหมอนี่เป็นเพื่อนสนิทของมายา ลีออนจะต้องเข้าไปเสนอผลงานกับซูซานผู้ที่เป็นเจ้าของแกลเลอรี่ ซูซานเป็นคนที่เคี่ยวเอามากๆ ภาพที่ลีออนถ่ายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆในสังคม ความเหลื่อมล้ำ ความรุนแรง ความแตกต่างของชนชั้น อะไรทำนองนั้นครับ แต่ว่าภาพที่เขาเอามานำเสนอซูซานในตอนนี้เนี่ย มันก็ยังไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่ เธอต้องการได้ภาพที่มันเจ๋งกว่านี้อีกสักนิดหน่อย ลีออนกลับไปนอนเครียดอยู่ที่บ้าน แล้วจู่ๆเขาก็เห็นภาพนิมิต เป็นภาพคราบเลือดบนรถไฟใต้ดิน ด้วยความคิดที่ฟุ้งซ่านเกี่ยวกับงาน ลีออนได้ตัดสินใจออกไปถ่ายภาพในตอนนั้นเลยครับ ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่ดึกมากแล้วนะ เขาก็เดินถ่ายภาพผู้คนบนถนนไปเรื่อยๆ จนไปเจอเข้ากับแก๊งอันธพาลแก๊งหนึ่งครับ เขารับรู้ได้ทันทีว่าไอ้พวกนี้เนี่ยจะต้องไปก่อเรื่องอย่างแน่นอน แล้วเขาก็จะได้ภาพในแบบที่เขาต้องการจากพวกมัน ลีออนตามถ่ายภาพพวกมันไปเรื่อยๆ จนไปถึงที่สถานีรถไฟใต้ดิน พวกอันธพาลไปเจอเข้ากับสาวเอเชียหน้าสวยคนหนึ่งครับ พวกมันก็กำลังข่มขู่ล่วงละเมิดเธอ ที่พีคไปกว่านั้นคือลีออนแกยืนถ่ายภาพเพลินเลยครับ จนลืมไปว่าต้องช่วยน้องผู้หญิงสักหน่อย เขาก็เลยตะโกนบอกให้พวกอันธพาลหยุดทำร้ายเธอซะ จากนั้นไอ้หัวโจกก็เดินเข้ามาหาเขา ระหว่างนั้นลีออนก็ยังถ่ายรูปไม่หยุดเลยนะ แถมยังบอกให้ไอ้หัวโจกยืนรอเขาถ่ายรูปก่อนซะด้วย พอไอ้หัวโจกเข้ามาประชิดตัว ลีออนก็ขู่ว่าไอ้ตรงนี้มันมีกล้องวงจรปิดนะ ถ้าเกิดแกทำอะไรไม่ดีแล้วล่ะก็พวกแกหนีไม่รอดแน่ทำให้พวกอันธพาลต้องล่าถอยกลับไป แม่สาวหน้าสวยก็ขอบอกขอบใจลีออนยกใหญ่ครับ ถ้าเป็นคนอื่นคงไม่กล้าเข้ามาช่วยเธอแบบนี้ จากนั้นเธอก็ลงไปขึ้นรถไฟเพื่อกลับบ้าน ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังนั่งฟังเพลงอยู่คนเดียวเนี่ย ก็มีผู้ชายร่างใหญ่ใส่สูทเดินเข้ามาจากด้านหลัง จากนั้นมันก็ใช้ที่ทุบเนื้อ ทุบเข้าไปที่หัวของเธออย่างแรง จนเธอเสียชีวิตคาที่ ในเช้าวันถัดมาลีออนก็ไปนั่งกินข้าวในร้านที่มายาทำงานอยู่ เขาได้เหลือบไปเห็นข่าวการหายตัวไปของนางแบบชื่อดัง เธอมีชื่อว่าเอลิกา ซึ่งเธอก็คือสาวสวยที่ลีออนช่วยเอาไว้เมื่อคืน แน่นอนว่าเธอโดนทุบหัวตายไปแล้ว โดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ ลีออนก็ตกใจกับเหตุการณ์นี้เอามากๆ เพราะเขาเพิ่งช่วยเธอไปเองนี่นา เขาได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจเพื่อส่งเบาะแสให้กับทางเจ้าหน้าที่ เขามีรูปหลักฐานต่างๆที่ถ่ายเอาไว้เมื่อคืน บางทีไอ้พวกแก๊งอันธพาลอาจจะกลับเข้าไปทำร้ายเธอก็ได้นะ แต่ว่าตำรวจหญิงผิวสีคนนี้เนี่ย เหมือนเธอไม่ได้สนใจในสิ่งที่ลีออนเล่าสักเท่าไหร่ แต่เธอกลับมาสงสัยลีออนเฉยเลย หาว่าลีออนไปตามแอบถ่ายเอลิกาหรือเปล่า โยงประเด็นมั่วซั่วไปหมด สุดท้ายคดีก็ไม่ได้คืบหน้าไปไหนครับ หลังจากนั้นลีออนก็ได้นำภาพถ่ายไปให้ซูซานดู ซูซานก็ถูกใจภาพพวกนี้เอามากๆ นั่นทำให้ลีออนสามารถเอาภาพมาโชว์ในงานของเธอได้แล้ว จากนั้นลีออน มายา และเจอกิส ก็ไปดื่มฉลองกันในตอนดึก มันเป็นเวลาประมาณตี 2พอดีครับ ทีนี้ตัดภาพไปที่รถไฟใต้ดิน มีสหายชายสองหญิงหนึ่งกำลังยืนคุยกันอยู่ในรถไฟ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า มีชายร่างใหญ่ในชุดสูทกำลังพุ่งตรงมาหาพวกเขา มันได้ใช้ที่ทุบเนื้อไล่ทุบพวกเขาจนชิ้นส่วนกระจุยกระจาย แสดงให้เห็นเลยว่าไอ้โรคจิตคนนี้เนี่ยเรี่ยวแรงมันมากกว่าคนทั่วไปจริงๆครับ หลังจากนั้นไม่นานลีออนก็ยังคงหมกมุ่นกับการตายของเอลิกา เขาไปนั่งอยู่ที่หน้าทางขึ้นของสถานีรถไฟใต้ดิน แล้วได้เจอกับไอ้ฆาตกรโรคจิตเข้าจังๆ มันทำท่าทางปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แถมเสื้อผ้าก็ดูสะอาด ไม่มีคราบเลือดติดอยู่เลยแม้แต่น้อย ลีออนตามถ่ายภาพของมันไปเรื่อยๆ เพราะเขารู้สึกว่าชายคนนี้จะต้องมีอะไรบางอย่างแปลกๆ แต่ว่าเดินตามไปได้ไม่นาน ลีออนก็โดนจับได้ครับ ไอ้ฆาตกรก็จ้องตาขวางเลยนะ แต่สุดท้ายมันก็ปล่อยลีออนไป ตรงนี้เองลีออนก็รู้แล้วว่าชายร่างใหญ่คนนี้พักอยู่ที่ไหน ลีออนกลับบ้านไปดูรูปที่เขาถ่ายเอาไว้ เขาไปสังเกตเห็นแหวนที่ชายร่างใหญ่ใส่ มันเป็นแหวนวงเดียวกันกับคนที่ขึ้นรถไฟขบวนเดียวกับเอลิกาในคืนที่เธอหายตัวไปนั่นเอง นี่ทำให้เขาสงสัยว่าชายคนนี้เนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเอลิกา ในเช้าวันถัดมาลีออนได้ไปดักรอชายร่างใหญ่อยู่หน้าอพาร์ตเมนต์แล้วสะกดรอยตามถ่ายภาพเขาไปเรื่อยๆ จนไปเจอว่าเขาทำงานอยู่ในโรงแล่เนื้อแห่งหนึ่งครับ ลีออนดักรอจนชายร่างใหญ่เลิกงาน ตามไปยันสถานีรถไฟ ลีออนได้สังเกตเห็นว่าชายคนนี้จะรอรถไฟจนถึงเวลาประมาณตี 2ซึ่งเป็นเที่ยวสุดท้ายของการเดินรถ ลีออนกำลังจะตามเข้าไปในรถไฟ แต่ว่าก็ถูกขัดจังหวะโดยเจ้าหน้าที่อะนะ เพราะเจ้าหน้าที่คิดว่าลีออนอาจจะซ่อนของอันตรายเอาไว้ในกล้อง กว่าจะตรวจเสร็จเนี่ยขบวนรถไฟก็ออกเดินทางไปซะแล้ว ทางด้านของไอ้ฆาตกรครับ พี่แกก็ไปนั่งรอเหยื่อเหมือนที่เคยทำทุกวัน จนกระทั่งมีพี่บึกสุดกวนตีนได้โผล่เข้ามา พี่แกก็เล่นจ้าเอ๋กับไอ้ฆาตกรเหมือนเด็กเล่น โดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะว่าหายนะกำลังจะมาเยือนพี่แกแล้ว พอพี่บึกเผลอไอ้ฆาตกรก็หยิบที่ทุบเนื้อทุบเข้าไปที่กระบาลเน้นๆในจังหวะที่กำลังจะซ้ำครั้งที่2เนี่ยไอ้ฆาตกรก็ปวดท้องกากเลือดขึ้นมาเฉยเลยเหมือนกับว่ามันมีโรคประจำตัวอะไรอยู่สักอย่างทำให้พี่บึกลุกขึ้นมาสวนไอ้ฆาตกรคืนไปได้อย่างน่าสะใจทั้งคู่ต่อสู้กันอยู่นานครับจนทำให้คนขับรถไฟได้ยินเสียงแล้วเดินออกมาดูจากนั้นเขาก็ใช้ปืนยิงเข้าไปที่หัวของพี่บึกจนตายคาที่ไอ้เราก็นึกว่าจะมาช่วยที่ไหนได้คนขับรถไฟก็คือพวกเดียวกันกับฆาตกรแถมมันยังพูดอีกว่าฉันเนี่ยผิดหวังในตัวแกมากเลยนะมาฮอกกานีดูเหมือนจะเป็นชื่อของไอ้ฆาตกรครับงั้นผมจะขอเรียกพี่แกว่าไอ้มักกะโรนีก็แล้วกันนอกจากนั้นคนขับรถไฟยังสั่งให้ไอ้มักกะโรนีเก็บกวาดให้เรียบร้อยอีกด้วยดูเหมือนว่าเราจะเจอตัวสั่งการซะแล้วล่ะพอจัดการอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมักกะโรนีก็เดินทางกลับไปที่ห้องของมันแล้วได้เปิดเสื้อออกเผยให้เห็นเนื้องอกแปลกๆบนหน้าอกอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุการป่วยของเขาก็ได้นะพี่แกก็ได้ใช้มีดเฉือนเนื้องอกออกมาเองเลยครับแถมยังเก็บใส่โหลเอาไว้เป็นของที่ระลึกอีกด้วยฉากนี้นี่ทำให้อิ่มโดยไม่ต้องกินข้าวเลยนะทีนี้ตัดภาพไปที่ลีออนเขายังคงหมกมุ่นอยู่กับเหตุการณ์คนหายตัวไปในรถไฟใต้ดินเขาได้หาข้อมูลจากข่าวเก่าๆและเหมือนว่ามันจะทำให้เขาพบความจริงอะไรบางอย่างในเช้าวันรุ่งขึ้นลีออนตัดสินใจปลอมตัวเป็นพนักงานแล่เนื้อแล้วตามถ่ายรูปมักกะโรนีกับผู้คนในโรงงานแต่สุดท้ายเขาก็โดนจับได้ครับเกมการไล่ล่าจึงได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยลีออนก็สามารถหนีเอาตัวรอดออกมาได้พอกลับไปที่บ้านเขาก็เอาข่าวที่เกี่ยวข้องกันหลายๆปีมาปะติดปะต่อกันเนื้อข่าวก็ประมาณว่าหลายปีมานี้เนี่ยมีคนหายบริเวณรถไฟใต้ดินเยอะมากแต่ไม่มีร่องรอยหรือหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่เลยลีออนก็คิดไปอีกว่าคนที่ถูกลักพาตัวไปเนี่ยจะต้องโดนจับไปแล่เนื้ออยู่ที่โรงชำแหละเนื้ออย่างแน่นอน อันนี้ก็เป็นไปได้อยู่นะครับแถมในปี 1985 ยังมีคนแล่เนื้อถูกกล่าวหาว่าเป็นคนลักพาตัวอีกด้วยซึ่งชายคนนั้นก็ทำงานที่เดียวกันกับไอ้มักกะโรนีพอมายาได้ฟังเรื่องพวกนี้เธอก็ยังไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่เพราะข่าวนี้มันนานมากๆแล้วไอ้ฆาตกรคงจะแก่ตายไปแล้วด้วยมายาขอให้ลีออนหยุดตามเรื่องพวกนี้ซะเลิกถ่ายรูปตอนกลางคืนแล้วหันมาถ่ายรูปของเธอเองจะดีกว่าเมื่อพูดจบมายาก็เริ่มถอดเสื้อผ้าน้อยชิ้นของเธอออกแล้วให้ลีออนตามมาถ่ายรูปแต่ในระหว่างที่กำลังถ่ายรูปอยู่เนี่ยลีออนก็มักจะเห็นภาพหลอนของเอลิกากับไอ้มักกะโรนีอยู่เสมอเหมือนกับว่ามันเป็นความรู้สึกผิดที่เขาแบกรับเอาไว้เองพอตกดึกลีออนก็เข้าไปขอโทษมายาเรื่องที่เขาหมกมุ่นกับข่าวพวกนี้มากเกินไปซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยลีออนก็เหลือบไปเห็นไอ้มักกะโรนีมายืนดูอยู่หน้าร้านนั่นทำให้เขาเดินตามมันไปที่รถไฟใต้ดินอีกครั้งซึ่งข่าวนี้เขาก็ทำสำเร็จด้วยนะจำนวนคนบนรถไฟในวันนี้ก็เยอะอยู่พอสมควรครับพอเช็คแล้วว่าผู้คนมารวมอยู่ในโบกี้เดียวกันไอ้มักกะโรนีก็เริ่มเตรียมตัวที่จะลงมืออีกครั้ง ในตอนนี้พระเอกของเราก็แอบอยู่อีกโบกี้หนึ่งครับ เสียงทุบ เสียงร้องโหยหวนของผู้คนเริ่มดังขึ้น ลีออนได้เห็นทุกเหตุการณ์ แถมเขายังสามารถถ่ายภาพเก็บเอาไว้ได้อีกด้วย ในตอนนี้เราจะได้เห็นว่าไอ้มักกะโรนีจัดการกับเหยื่อยังไงบ้าง คือหลังจากที่เขาทำให้เหยื่อสิ้นใจแล้วเนี่ย เขาจะเริ่มถอนฟันของเหยื่อออก ตัดเล็บ ควักลูกตา ตามด้วยโกนขนต่างๆออกจากร่างกาย แล้วจับแขวนไว้ เหมือนเนื้อในโรงชำแหละเนื้อ ซึ่งในขณะที่ลีออนกำลังถ่ายภาพอยู่เนี่ย ไอ้มักกะโรนีก็หันมามองเขาด้วยสายตาที่หวานแหวว เกมการไล่ล่าจึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แต่สุดท้ายลีออนก็ไม่รอดครับเขาโดนมักกะโรนีตีหัวจนสลบไป เวลาผ่านไปไม่นานนัก ลีออนฟื้นขึ้นมา แล้วพบว่าตัวเองโดนแขวนห้อยหัวอยู่บนรถไฟใต้ดิน จากนั้นก็มีตัวอะไรบางอย่างขึ้นมาบนรถไฟ แล้วใช้เล็บกรีดบนเรือนร่างของลีออน โดยที่มีมักกะโรนียืนดูอยู่ด้วย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าลีออนหลอนเห็นภาพอะไรหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยลีออนก็ตื่นขึ้นมา อยู่ในสถานีรถไฟร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมันตั้งอยู่ใต้โรงชำแหละเนื้อที่มักกะโรนีทำงานอยู่ แบบนี้มันเริ่มตรงตามที่เขาคิดไว้แล้วนะ จากนั้นเขาก็รีบกลับไปที่บ้านทันที โดยที่มีมายายืนรออยู่ด้วยความเป็นห่วง สิ่งที่ลีออนได้กลับมาก็คือรอยแผลประหลาดที่อยู่บนหน้าท้องของเขา แถมกล้องที่เขาถ่ายรูปหลักฐานเอาไว้ ก็ถูกขโมยหายไปแล้ว ทีนี้เขาก็เอาผิดกับไอ้มักกะโรนีไม่ได้แล้วนะ เขาเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กับมายาฟัง ซึ่งมายาก็เชื่อเขานะครับ และเธอก็อยากจะช่วยเขามากๆ ในคืนนี้ลีออนจะต้องเอาภาพไปแสดงที่แกลเลอรี่ มายาก็เลยชวนเจอกิดไปที่อพาร์ตเมนต์ของไอ้มักกะโรนี เพื่อที่จะแอบเอากล้องของลีออนกลับคืนมา โดยที่ลีออนก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้นะครับ พวกเขาทั้งสองคนอาศัยจังหวะที่มักกะโรนีออกไปแล้ว แอบเข้าไปในห้อง แล้วหากล้องของลีออน ซึ่งพวกเขาก็แยกกันหาตามห้องนอน ห้องน้ำ ในตอนนั้นเจอกิสก็เจอกับกล้องของลีออนเข้าแล้ว ส่วนมายาก็กำลังอึ้งกับเนื้องอกที่ไอ้มักกะโรนีเก็บเอาไว้ และก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าซวยหรืออะไรนะครับ ไอ้มักกะโรนีดันกลับมาที่ห้องเฉยเลย มันได้ทุบเจอกิสจนสลบคาที่ ส่วนมายาเธอก็อยู่อีกห้องหนึ่ง แล้วได้เจอกับกระเป๋าของมันครับ เธอค้นกระเป๋า แล้วได้เจอกับตารางเวลาเดินรถของรถไฟใต้ดิน ที่มีอายุมาตั้งแต่ปี 1950 ซึ่งมันก็นานมากๆแล้วนะ ช่วงเวลาที่ถูกเลือกก็คือเวลาตี 2ของทุกวัน หลังจากนั้นเนี่ย มายาก็รู้ตัวแล้วว่า ไอ้มักกะโรนีกลับมาที่ห้องแล้ว เธอก็รีบวิ่งแบบไม่คิดชีวิต จนสามารถเอาตัวรอดออกมาจากตึกได้ เธอมุ่งตรงไปยังสถานีตำรวจทันที ตำรวจที่รับเรื่องก็เป็นตำรวจสาวผิวสีคนเดิมครับ มายาเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟัง ตำรวจหญิงก็อ้างว่า เธอได้ส่งตำรวจไปดูในที่เกิดเหตุแล้ว ผู้เช่าห้องแจ้งว่าเขายังไม่ได้กลับเข้าห้องของตัวเองเลยด้วยซ้ำ แถมตำรวจหญิงก็ดูจะไม่สนใจในสิ่งที่มายาเล่า ผู้เช่าห้องแจ้งเธอมาอีกว่า มีของบางอย่างเขาหายไป ซึ่งเขาอยากจะได้มันคืน ถ้ายอมคืนดีๆเนี่ย เขาจะไม่เอาความเรื่องที่มายาบุกรุกเข้าไปในห้อง ซึ่งไอ้ของสิ่งนั้นก็น่าจะเป็นตารางเดินรถไฟครับ แน่นอนว่ามายาไม่ยอมคืนให้ เพราะเธอเริ่มเห็นท่าทีแปลกๆของตำรวจหญิงคนนี้แล้ว เธอรีบกลับไปที่ร้าน แล้วขอยืมปืนจากเจ้าของร้านออกมาด้วย จากนั้นก็พยายามจะติดต่อหาลีออน ตำรวจหญิงคนเดิมก็โผล่มาอีกครั้ง เธอยืนยันว่าต้องการตารางเดินรถเล่มนั้นคืนมา มายาก็หยิบปืนขึ้นมาขู่เลยครับแล้วพยายามถามว่าเจอกิสเพื่อนของเธอโดนจับตัวไปอยู่ที่ไหน ซึ่งตำรวจหญิงก็รู้ครับเธอบอกว่าเจอกิสอยู่ในรถไฟใต้ดินเที่ยวแรกหลังตี 2ว่าแต่เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกันนะหรือว่าเธอจะเป็นพวกของมันอีกคนกันแน่ถ้ามีตำรวจเป็นพวกด้วยเนี่ยเรื่องใหญ่เลยแหละครับมายามุ่งตรงไปยังสถานีรถไฟทันทีทางด้านของลีออนเขากลับไปที่โรงชำแหละเนื้อแล้วเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการต่อสู้กับไอ้มักกะโรนีในคืนนี้เขาต้องจบเรื่องนี้ให้ได้ ลีออนลงไปรอที่สถานีรถไฟใต้ดินของโรงชำแหละเนื้อแต่ว่ารถมันไม่จอดนะสิครับแถมหนักไปกว่านั้นเนี่ยเขายังเห็นว่ามายาอยู่ในรถไฟขบวนนี้อีกด้วยพี่แกก็กรี๊ดแตกเลยนะ
ไม่
เขาก็เลยทำทุกวิถีทางที่จะขึ้นรถไฟขบวนนี้ไปให้ได้ซึ่งพี่แกก็กระโดดเกาะรถไฟขึ้นไปเลยครับและในเวลาเดียวกันมายาก็เดินสำรวจในรถไฟไปเรื่อยๆจนเธอไปเจอเข้ากับศพคนมากมายที่ถูกแขวนเอาไว้เหมือนกับเนื้อสัตว์และเจอกิสก็อยู่ในนั้นด้วยแถมเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ครับแต่ว่าสภาพของเขาก็แย่เอามากๆมายาพยายามจะช่วยเขาลงมาแต่ว่ามันก็ยิ่งทำให้เขาเจ็บปวดมากไปกว่าเดิมเสียงร้องของเขาทำให้ไอ้มักกะโรนีต้องเดินมาดูนั่นทำให้มายาต้องเจอกับมันเข้าจังๆแน่นอนครับว่ามายามีปืนอยู่บนมือแต่พอผมเห็นเธอยิงแล้วเนี่ยต้องเอามือกุมขมับเลยครับเข้ากำแพงทุกนัดในตอนนั้นเองมายากำลังจะโดนไอ้มักกะโรนีฆ่าแล้วจนกระทั่งลีออนโผล่ออกมาแล้วได้เข้าปะทะกับไอ้มักกะโรนีอย่างดุเดือดจนท้ายที่สุดไอ้มักกะโรนีก็โดนผลักจนตกรถไฟไป หลังจากนั้นไม่นานรถไฟก็จอดครับในสถานีลึกลับและมืดมิดคนขับรถไฟโผล่ออกมาแล้วบอกว่าถอยออกมาจากพวกเนื้อที่แขวนอยู่ซะเมื่อพูดจบก็มีพวกตัวประหลาดหรือปีศาจอะไรสักอย่างโผล่ออกมาครับ จำนวนของพวกมันมีเยอะอยู่พอสมควรพวกมันจะมารอกินเนื้อที่ไอ้มักกะโรนีกับคนขับรถไฟเตรียมเอาไว้ให้ลีออนกับมายารีบถอยออกมาจากตรงนั้นเรื่องที่เลวร้ายยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ไอ้มักกะโรนีมันรอดกลับมาได้ครับ มันได้เข้าต่อสู้กับลีออนเป็นครั้งที่2การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดสูสีจนกระทั่งลีออนใช้เศษกระดูกแทงเข้าไปที่คอของไอ้มักกะโรนี ก่อนตายมันได้พูดกับลีออนว่ายินดีต้อนรับเป็นเพียงประโยคเดียวตั้งแต่ที่พี่แกเล่นมาทั้งเรื่อง หลังจากนั้นคนขับรถไฟก็โผล่ออกมาแล้วได้บอกกับลีออนว่าเขาไม่ต้องการอะไรจากไอ้มักกะโรนีอีกแล้ว มันรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึงแล้วก็บอกอีกว่าตัวของมันเองเนี่ยอิจฉาลีออนนะลีออนไม่ทนฟังครับก็รีบวิ่งไปจัดการกับมันแต่ไอ้คนขับรถไฟใช้เพียงแค่มือเดียวเท่านั้นก็สามารถยกตัวของลีออนขึ้นเหนือพื้นได้ยิ่งไปกว่านั้นครับมันได้ใช้มือเปล่าๆเนี่ยดึงลิ้นของลีออนจนขาดออกมาแล้วกินลิ้นนั้นเข้าไปจากนี้นี่คืออิ่มอร่อยเลยครับจากนั้นมันก็เล่าต่อว่าไอ้ปีศาจพวกนี้มันเกิดขึ้นมาก่อนมนุษย์นานมากแล้วกลุ่มคนที่ถูกเลือกจะต้องคอยหาข้าวหาน้ำเพื่อมาเลี้ยงดูไอ้ปีศาจพวกนี้โดยอาหารที่ใช้ก็คือมนุษย์นั่นเองครับเขาอ้างว่าเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อแยกโลกออกจากกันประมาณว่าการเลี้ยงดูปีศาจเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เพื่อไม่ให้พวกมันขึ้นไปยุ่งกับมนุษย์ด้านบนนั่นเองยอมสละชีวิตมนุษย์ส่วนน้อยเพื่อช่วยคนส่วนมากน่าจะประมาณนี้นะ เมื่อพูดจบ คนขับรถไฟก็เดินไปฆ่ามายา แล้วควักหัวใจออกมาให้ลีออนกิน จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ห้องของลีออน ตำรวจหญิงผิวสีเข้ามารออยู่ในห้อง มีชายใส่สูทคนหนึ่งที่สวมแหวนเหมือนกับไอ้มักกะโรนีอยู่ที่นั่นด้วย ตำรวจหญิงได้ยื่นตารางเดินรถไฟให้กับชายคนนั้น หลังจากนั้นที่สถานีรถไฟในเวลาตี 2ชายคนนั้นก็ไปดักรอเหยื่ออยู่ในรถไฟ แล้วถ้าหากใครยังจำพี่โลนคนนี้ได้ เขาก็คือเหยื่อในตอนต้นเรื่องนั่นเอง ส่วนไอ้ฆาตกรนั่นแหละครับพอหันหน้ามาชายผู้สืบทอดตำแหน่งฆาตกรก็คือลีออนพระเอกของเรานั่นเอง และนี่ก็คือตอนจบของหนังเรื่องนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ The Midnight Meat Train หนังจากปี 2008 ที่ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6 เต็ม 10 คะแนน และเว็บมะเขือเน่ามากถึง 73% ตัวหนังถ้าเทียบในยุคของมันแล้วเนี่ย จะเรียกว่าแปลกใหม่ก็ได้อยู่นะ เพราะในตอนแรกเราทุกคนก็คงคิดว่าเป็นหนังฆาตกรโรคจิตทั่วไปใช่ไหมครับ แต่ดันออกมาเป็นหนังสัตว์ประหลาดเฉยเลย แถมตอนจบนี่ก็พีคเอามากๆ เรียกว่าฆ่านางเอกต่อหน้าพระเอกเลยนะ หากการฆ่าพวกเลือดเนื้อก็ทำได้ดีเลยครับ ใครชอบฉากฆ่าแบบโหดๆเรื่องนี้ก็ถือว่าผ่าน ไอฉากปัญญาอ่อนตามสไตล์หนังฆาตกรโรคจิต ก็มีเหมือนกับหนังหลายๆเรื่อง อย่างไอตอนที่มายาเอาปืนยิงไอมักกะโรนี ในระยะที่ใกล้ขนาดนั้นเนี่ย เข้ากำแพงหมดทุกเม็ด ผมถึงกับดูและถอนหายใจเฮือกใหญ่ คือด้วยระยะกับขนาดของตัวฆาตกรมันก็น่าจะต้องโดนอะนะ แต่ก็ตามนั้นครับ ถ้าโดนก็คงจะจบเร็วไปหน่อย ดูเป็นฉากเอาฮาก็แล้วกัน โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย นี่ก็เป็นหนึ่งในหนังที่ผมชอบเรื่องนึงเลยนะ ถ้าใครดูแล้วชอบ ก็ลองไปหาเรื่องเต็มมาดูกันได้ครับ สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับคลิปนี้ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ